นมัตถุรัตนัตยสะขอความน้อมน้อมของข้าพเจ้าจะมีต่อพระราตนตรัยขอความสุขความเจริญจงมีแก่เราทั้งทั้งหลายขอท่านทั้งหลายเป็นผู้เปลี่ยนไปด้วยเมตตานำภากุศลมันเป็นที่พึ่งของมนุษย์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายให้บังเกิดในจิตในใจ ความสงบเพิ่มเย็นจมมีแกเราทุกคนทุกท่านนะชาวันนี้นะเชิญท่านทั้งหลายนั่งตามสบายนะหลังจากที่เราได้ทาวัดสวดมนต์น็นที่เรียบร้อยาอาตมาก็จะแนะนำนเรื่องการปฏิบัติเพิ่มเติม เกี่ยวกับอนาปพนาสติกรรมฐานก็ดีการเจริญเมตาก็ดีนอกจากนั้นถ้ามีเวลาพอก็จะแนะนำเรื่องของสัพพสกกรรมฐานเพิ่มเติมด้วยแล้วก็ศาสตะสัพพัญญะโจรสัพชัญญะะสัพยะสัพชัญญะแล้วก็เรื่องของอสัมโมหสัมพชัญญะ นะเรื่องของสัมปชัญญ 4, นะสี่การฝึกดูกายดูใจดนะูความสมควรนั่นก็จะแนะนำด้วยนะฮนะแต่ที่เราประพฤติเป็นหลักๆที่ตอนนี้ก็คือเรื่องของอนาปปนาสติกรรมฐานนะโดยใช้เมตตานะเป็นเบื้องต้นนำพาเข้าสู่อนาปะนานะอันนี้ก็เป็นกรรมฐานหลัก นะแล้วก็เช้าวันนี้นะก็จะแนะนำเรื่องวิธีการเดินจงกรมนะให้เราทั้งหลายได้ฝึกนะการเดินจงกรมก็คือการเดินอย่างมีสตินะสติที่ระลึกรู้กายเวทนา จิตธรรมให้เรา,าจำเป็นหลักการเอาไว้ก็ได้นะ,นะการเดินจงกรมคือการเดินอย่างมีสติสติที่รู้กายเวทนาจิตธรรมคำว่ารู้กายในที่นั้นก็หมายถึงสติที่เป็นไปกับกายานุปัสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสนาสติปัฏฐาน แล้วก็ทำมานุป,ปัสสนาสติปัฏฐานนะโดยเฉพาะหมวดกายานุป,ปัสสนาสติปัฏฐานจะให้เราได้ฝึกที่จะรู้ที่นี่นะให้มากที่สุดนะในหมวดกายนะี่จะให้เราได้ลึกรู้ให้ตรงนี้ให้มากนะทำไมจึงให้มาลึกรู้ที่นี่ให้มากนะ เพราะโดยปกติธรรมดาจิตจะน้อมไปตามอารมณ์ใช่ไหมฮะน้อมไปกับอารมณ์อารมณ์ใดที่เป็นอารมณ์ที่ปรากฏชัดจิตเขาก็จะเล,ลือกรู้ที่นั่นก่อนเป็นธรรมดานะฮะอารมณ์ที่เป็นอธิบดีอารมณ์นั่นเองกายเป็นสภาพที่หยาบรู้ได้ง่าย เพราะเขาปรากฏชัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นกายยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดกระพริบตาอาปากกินดื่มทำพูดกระพริบตาอาปากก้มคูเหยียดเงยก้าวไปถอยกลับอาการลึกลู้ในอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยซึ่งเป็นภฐฐายในทางกายอย่างนี้ เป็นลักษณะของอธิบดีอารมณ์ที่รู้ได้ชัดรู้ได้ง่ายเพราะนั้นเครื่องฝึกสตนะิก็คืออุปกรณ์เครื่องเหล่านี้นะก็คือกายทั้งหลายนีย่หรือที่เราจะเรียกว่ารูปก็ได้เหมือนกันนะกายทั้งหมดนีนะ้เดินก็มีสติรู้ว่ากำลังเดินนั่งก็มีสติรู้ว่ากำลังนั่ง นอนก็มีสติรู้ว่ากำลังนอนอหรือไม่แตกการเลือกรู้ในอาการ32นสได้แก่การรู้เกษาลวามานาคาทัานตาตาโจผมคนเล็บฟันหนังเนื้ออินกระดูกใตหัวใจตับผ่องผืดม้ามปอดใส่สายรัดไส้อา่านใหม่อาหอานเก่ามันสมองดีสลีดหนองเลือดมันคนน้ำตามัมนเดือน้ำลายน้ำมูก ไขข้อปัสวะนะอาการทั้ง32นะซึ่งประกอบไปด้วยธาตุดินยีนะอาการธาตุน้ำา12อาการการนล,ลึกไปในอาการ32อย่างหรือไม่แต่อย่างใดอ,อย่างหนึ่งก็ดีหรือจะโดยโย่อโดยสังเขป5อย่างเกษารวมานากาทัาน,ทาน,ทานตานตจโจ ตาโจทันตานะคะโรมาเกสาผมคนเล็บฝันหนังนะในห้าอย่างนี้ก็ดีแม้ผมคนเล็บฟันหนังอาการ32เหล่านี้ที่สติเข้าไปไรู้ก็ได้ชื่อว่าเป็นกายานุปัสนาสติปัฏฐานเช่นเดียวกันเป็นหมวดกายเหมือนกันนะเพราะเขาปรากฏชัดรู้ได้ไวรู้ได้ง่ายนะ หรือแม้แต่สติที่เข้าไปรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าก็มีสติรู้หายใจออกก็มีสติรู้ลมสั้นก็รู้ได้ลมยาวก็รู้ได้โดยการตั้งสติและลึกรู้ที่ประเวณริมฝีปากด้านบนตรงนั้นสติที่เข้าไปลึกรู้ลมเข้าลมออกอย่างเป็นธรรมชาติด้วยใจที่ปลอดโปร่งโล่งเบานั่นแหะการลึกรู้ ลมหายใจเข้าหายใจออกก็ชื่อว่ากายานุปัสนาสติปฐานเช่นเดียวกันนะเพราะลมหายใจก็ชื่อว่าเป็นกายอย่างหนึ่งในบรรดากายทั้งหลายการเดินจงกรมคือการเดินอย่างมีสตินะส่วนมากส่วนใหญ่ขณะเดินนี่อาการขยับขยื่อนเคลื่อนไหวของกายมันจะเกิดขึ้น สติจะรู้ได้ไวรู้ได้ง่ายเพราะมันปรากฏชัดใช่ฮะแต่มีหลายครั้งเหมือนกันนะที่ความฟุ้งซ่านมันเกิดขึ้นแม้ในกิรียาบทยืนเดินนั่งนอนนะความฟุ้งซ่านจะติดตามนะเกิดขึ้น พุมเครืออยู่อย่างนั้นนะในทุกๆอิริียบททั้งอิริียบทญ่อิริียบทใ่ย่ายบางครั้งสติมารู้ที่ความคิดความนึกความฟุ้งซ่านที่กำลังเกิดขึ้นก็ให้มีสติรู้ได้เหมือนกันนะรู้ได้เหมือนกันว่านี่คือนิวรณ์เกิดขึ้นแล้วนะสภาพของนิวรณ์อันอนี้ก็เป็นนามธรรมา บางครั้งเขามารู้อย่างนี้คุณโยมนะบางครั้งมารู้นะจิตว่าเป็นกำลังกุศลนจิตเรากำลังมีความสุขอย่างนี้นะจิตมีความสุขมีความสบายขนาที่รู้จิตมีความสุขมีความสบายตอนนั้นก็ชื่อว่าระลึกรู้ที่เวทนานุปัสนาติปัานคือสุขเวทนากําลังเกิดขึ้นสติก็รู้ได้ บางครั้งมารู้ที่จิตใช่ไหมจิตเป็นกุศลก็รู้ว่าจิตเป็นกุศลจิตมีราคะเกิดขึ้นก็รู้ว่าจิตมีราคาเกิดขึ้นนะมีความกำหนัดยินดีเกิดขึ้นขณะยืนขณะนั่งขณะนอนจิตมีโทสะมีความขุนเคืองไม่สบายใจนะม,ม,มีความคับแค้นมีความขุนเคืองมีปฏิฆะเกิดขึ้นนะก็รู้ว่าจิตมีความขุนเคืองปฏิฆะ ไม่ชอบใจเกิดขึ้นเป็นโทสะจิตเป็นโทสะกลัวจิตเป็นโทสะนั่นก็คือจิตเข้าไปรู้ในโหมดของจิตตานุปัสนาติปทานนะจิตนะรู้ว่านิวันเกิดขึ้นแล้วนะมีการมาฉันทะพยาปาทัถินามิธาอุตจักกุกุจักหรือว,ว่าวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยว่าเ,ออเราเดินอย่างนี้มันถูกไหมเ,เดินอย่างนี้ใช่ไหม เร็วไปเรือเปล่าช้าไปเรืวเปล่านอ้เราเคยฝึกมามันต้องย่างย่งย่องย่องไปนะอันนี้เดินไปอย่างนี้มันถูกไหมความลังเลสงสัยเกิดขึ้นก็ให้รู้ว่านั่นคือความลังเลสงสัยกําลังเกิดขึ้นเป็นธรรมานุปัสนาสติปัฏฐานนี่เพราะฉะนั้นในขณะที่เดินจงกรมก็ดีสติสามารถที่จะ เข้าไปะระลึกรู้ในฐา platform, ในใดฐานหนึ่งไม่เกินสี่ฐานเนี่ยก็ค <narratives> ือกายเวินาะจิตธรรมนะแต่ให้เราตั้งไจนะ,ะระลึกเสมอว่าอารมณ์ใดที่มันปรากฏชัดนะอารมณ์นั้นเรียกว่าเป็นอธิบดีอารมณ์สติจะเข้าไปะระลึกรู้ได้ก่อนเป็นธรรมดา ยืนมันก็รู้ว่ายืนนั่งก็รู้ว่านั่งเดินก็รู้ว่าเดินพื้นแข็งก็รู้ว่าแข็งอย่างนี้นะหรือบางทีรูปลมหายใจเข้าออกส่วนมากก็จะเป็นไปทางกายเพราะนั้นนะจะนำพาพวกเราทั้งหลายได้ฝึกการเดินจงกลมกันนะหรือแม้แต่บางครั้งบางทีรูปเสียงมาปรากฏที่โสตทวาร เดินเดินไปเสียงแบวเข้ามาสติเขาก็เป็นเรื่องรู้ปับ๊บนี่นะก็รู้ว่านี่คือเสียงเกิดขึ้นนะกระทบที่โสตทวารนะก็หมดไปนะรู้ลมเย็นๆที่มากระทบผิวกายก็หมดไปนี่เป็นอารมณ์ภายนอกที่มากระทบนะเป็นอยนายตนะภายนอกที่มากระทบกับอยายตนะภายในนะเกิดความรู้เกิดขึ้น อย่างนี้สติก็รู้ได้เหมือนกันท่านทั้งหลายว่าตามนะเพื่อให้เราจำเป็นหลักการเอาไว้ว่าตามธรตมาการเดินจงกรมคือการเดินอย่างมีสติสติที่รู้กายกเวทนาจิตธรรม การเดินจงกรมคือการเดินอย่างมีสติสติที่รู้กายเวทนาจิตธรรม,มต่ออีกนะเพื่อให้เกิดสาตกะสัมชัญะญอาจารย์จะแนะนำประโยชน์ให้เกิดขึ้นนะว่าประโยชน์จากการเดินจงกรมอาน,นิสงส์ของการเดินจงกรมมีอะไรบ้าง ถ้าเรารู้ประโยชน์และเราลงมือทาถูกการถูกเวลาข้อนั้นเป็นสาติกะสัมปชัญญะด้วยเป็นโคจระสัมปชัญญะด้วยว่าตามการเดินจงกรมมีอนิสงส์ห้าอย่างหนึ่งเป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกลสอง เป็นผู้อดทนต่อการปรารบความเพียร 3. การเดินจงกรมช่วยย่อยอาหารได้ดี 4. การเดินจงกรมช่วยบำบัดบรรเทา หรือรักษาโรคภัยบางอย่างให้หายได้5สมาธิที่เกิดจากการเดินจงกรมจะเป็นสมาธิที่มีกำลังตั้งมั่นอยู่ได้นาน หาประกาศนะ,ะต่อไปเชิญทุกคนทุกท่านยืนขึ้นก็พระพิสุเดินข้างหน้าอุบาสกเดินตามอุบาสิกาเดินภายหลังนะ,ะเดี๋ยวคณะเดินนะก็ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปมือเราก็จะประสานไว้ด้านหน้าด้านใดด้านหนึ่งข้างหลังก็ได้ข้างหน้าก็ได้ นะเดินตามปกติเดินตามธรรมดาไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปพร้อมกับความมีสติที่ระลึกรู้ทางกายเวทนาจิตธรรมนะฮนะยมนพระเรานะเราจะเดินที่ข้างหน้านี่แหละนะเดินที่ข้างหน้า,นะเ,าเชิญเชิญยงออกไปกันก็ได้นะตั้งแถวด้านหน้านะบริเวณซีเมนหน้าสุธรมารมศาลาตรงน,นี้นะ เราจะเดินเท้าเปล่านะนะว่าพื้นซีเมนต์ก็พอนะ่าจะเดินได้สะดวกอยู่